กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ Perfectcar Channel ครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยครับ รถเข้าใหม่มาให้ปี 17 รถ Class C Segment เทียบกันกับ Sylphy Civic แล้วก็ Altis ตัวนี้ได้เลยนะ Improve แล้ว Minor Change แล้วเรียบร้อย ก่อนไปชมกัน Subscribe กันไว้ได้เลยนะครับผมพร้อมแล้ว sub แล้วมาดูรถกันเลย มาครับ คันนี้เจ้า Corolla Altis ครับ ก็เป็นรถเรียกว่าเป็น global model ครับ ไปทั่วโลกไม่มีใครไม่รู้จักโมเดลนี้ไม่มีใครรู้จักแบรนด์นี้อย่างแน่นอนนะครับ คันนี้ย้ำอีกทีนึงเกรดรุ่น 1.6G ท็อปสุดของ 1.6 Minor Change แล้ว มี Push Start มาให้มีกุญแจ keyless มาให้กันชนหน้าเปลี่ยนล้อแม็กเปลี่ยนมาให้แล้ว ใครตัดสด 467,000 บาทนะครับผมในเดือนนี้ไม่ VAT ไม่เก็บ VAT และก็ไม่เก็บค่าโอนด้วยนะครับ ส่วนใครซื้อไฟแนนซ์จองมาครับ 4,000 ลดให้ 40,000 ราคาสุทธิเหลือเพียงแค่ 427,000 บาทนะครับ ผ่อนเดือนละ 7,070 บาท อันนี้คิดให้จาก rate ฟรีดาวน์นะครับ หลายๆคนอาจจะบอกว่า เอ้ยทำไม Altis โฉมนี้เห็นเขาขายกันประมาณ 3 ปลายประมาณ 4 ต้นประมาณนี้ ใช่ครับ 4 ต้นพี่ ที่ขาย 3 ปลายเป็นตัวก่อน Minor Change นะครับ เป็นตัวปี 16 ไม่มีกุญแจ keyless ไม่มี Push Start ยังไม่ได้ Minor Change มานะ อันนี้ Minor Change ผ่อนค่างวดเพิ่มประมาณ 200-300 บาท อันนี้นะครับ ได้ตัว Minor Change ไปแล้วนะคุณผู้ชมนะ ย้ำอีกทีหนึ่ง 7,070 บาท Altis 1.6G ปี 17 นะครับ ราคาทราบแล้วมาดูรถกัน แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากไวกลัวไม่อยู่ นี่เบอร์โทรตรงนี้เลย 0971818000 นะครับ สามารถ add ไลน์ได้นะ โอเค ครบแล้วมาดูกันดีกว่าครับ อันนี้เห็นด้านหน้าก่อนเลย ไฟหน้าสวยๆ รถคันนี้ยังไม่ได้เก็บงานมานะครับ มาปุ๊บยังไม่ได้บิ้วเอามาโชว์ให้สภาพ real ๆกันเลยครับ ให้เห็นกันเลย ใครอยู่ต่างจังหวัดดูคลิปนี้ไว้ดีๆนะครับผมดูคลิปนี้ไว้ดีๆได้เลยนะ มั่นใจว่าคุณจะเห็นสภาพแบบเนื้อแท้เลย กันชนหน้าครับ กันชนหน้า minor change แล้วจะเป็นอย่างนี้นะ ดูตรงลายสีดำๆของเขา มันจะเป็นแถบอย่างนี้ และล้อนี่ก็จะเป็นล้ออลลอย two-tone ปัดเงา ถ้าเกิดเป็นก่อน change เนี่ย มันจะเป็นล้อที่เรียกว่าเป็นล้อเป็นสีแม็กธรรมดา เป็นสีแม็กปกตินะครับผม เป็นสีล้ออลลอยปกติ อ่ะ dimension ทางด้านขวาของตัวรถครับ อยากให้เห็นทุกซอกทุกมุมเลย เพราะใครอยู่ต่างจังหวัด 100 โอนมา เดี๋ยวเสียวได้เลย เดี๋ยวจัดไฟแนนซ์ให้ได้เลยครับ รถรับประกันโครงสร้างหลักนะครับ เดี๋ยวไปพูดให้ฟังอีกทีในท้ายคลิป มาดูด้านท้ายก่อน ย้ำอีกทีนะ ป้ายแดงตัวนี้ขายอยู่ 880,000 ครับ ป้ายแดงตัวนี้ขาย 880,000 ก่อน minor ขายอยู่ 820,000 นะครับ วันนี้ขายในราคา 460,000 ครับ 460,000 เท่านั้นเอง ผ่อนเดือนละ 7,000 เท่านั้นเอง ฟรีดาวน์นะครับ อายุเยอะ 70 ขับ Grab ขับวิน เป็นไรเดอร์ต่างๆ หรือว่าเป็นอาชีพอิสระรับเหมา ไม่ว่าจะเป็นค้าขายกับข้าว รถหาบเร่รถพุ่มพวงจัดได้นะครับ รถมหัศจรรย์เลยคันนี้นะครับ ใครตามหารถอยู่สักคันลองโทรมาครับ เบอร์โทรด้านล่างนี้เลย มาตรงนี้หน่อยครับ dimension ทางด้านขวาครับ เหมือนด้านซ้ายเลยครับ body ก็เป็น body เหลี่ยมเป็นเหลี่ยมสันเป็นสัน เนื้อสีเนื้อแลกเกอร์ อันนี้ไม่มีริ้วรอยนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้ขัดสีมาให้นะ เดี๋ยวตะวันรับรถเดี๋ยวขัดให้แน่นอน โอเคปะดูด้านในกันหน่อยครับ ด้านในนะ ด้านใน ด้านใน ด้านในก็คุมโทนคล้ายๆแคมรี่ครับ คล้ายๆแคมรี่เลย เป็นโทนสีดำตัดกับสีเบจ มีวัสดุ soft touch ตรงพวกคอนโซลพวกนี้มาให้นะ ขยี้ตรงเกียร์หน่อยครับ เกียร์ CVT แบบ Sequential Shift ปรับได้ 6 speed นะครับ Sequential Shift นี่ก็คือสามารถปรับขึ้นลงเหมือนเกียร์ Manual Mode นะครับ เหมือนเราเล่นเกมอารมณ์ตู้เกมสมัยก่อนนะ เบาะให้ 100%เลย ไม่มีล้มด้ายไม่ปริ ตะเข็บไม่แตก ชอบนะ ชอบชอบชอบตรงพวกเนี้ย เอาจริงๆอ่ะ Altis อ่ะ เป็นรถไซส์ที่เทียบเท่ากับ Civic และเป็นรถ C segment ที่ออกเป็นกึ่ง luxury car แหละครับ ดูวัสดุพวกนี้ในสำหรับมุมมองของคนทำรถอย่างผมนะ พวกนี้ รถไม่ได้แพงจริงๆ เขาไม่ได้ใส่มาให้นะครับ พวกนี้เป็นวัสดุแบบ soft touch นะ โอ้ยคุ้มนะ 7,000 กว่าบาท ตอนซื้อป้ายแดงผ่อนกันเป็นหมื่นนะครับ อ่ะ sequential shift ก็ปรับเป็น manual mode ได้ปกตินะครับ แล้วก็มีตัวหน้าจอวิทยุทั่วไปนะ เกียร์เป็นเกียร์ขั้นบันได สภาพภายในคันนี้โอเคนะ ผมให้ประมาณ 99%ได้เลยนะครับ ไม่ได้พูดพล่อยๆนะครับ ดูพวกเนี้ย พวกคราบดำๆพวกนี้มันไม่มีวัสดุ soft touch คราบกงคราบกาวพวกนี้ไม่มีพวงมาลัยไม่ลอก ดูตะเข็บการเดินงาน OEM ของเขานะครับ สวยคันนี้เอ้ยโอเค น่าใช้มากนะ แล้วก็เป็น minor change แล้วมี push start ให้ด้วยนะครับผม โอเค ไมล์อยู่ที่ 190,000 กิโลเมตรนะครับ เป็นรถผู้บริหารเป็นรถในเครือครับ ไมล์แท้ไม่กลับไม่กอแม้แต่อย่างใดเลยคุณผู้ชมครับผม ภายในประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้าห้องเครื่องกัน บอกเลยครับ เครื่อง Duo VVTi Duo ใน Toyota ส่วนมากจะมีในเฉพาะ Vios กับ Altis มีส่วนมากนะ จะมีอยู่ 2 รุ่นนี้เท่านั้นนะครับผม มา เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยครับ ขออนุญาตดูเลย พี่ตากล้อง pan เลยตั้งแต่ฝากระโปรงเลยครับ อ่ะ ตั้งแต่ฝากระโปรงเลย หัวนองหัวน็อตต่างๆ โอเคอยู่นะครับผมสวยๆอยู่ โครงสร้างหลักรับประกันนะครับ ไม่มีโดนหนักตัดต่อกอไม้พลิกคว่ำจมน้ำถ้ามีซื้อคืนให้เต็มราคานะครับผม อ่ะและนี่แล้วก็เป็นบริเวณด้านหน้าห้องเครื่องครับ อยากให้ดูเครื่องไม่มีเยิ้มไม่มีตามพวกตามปะเก็นอะไรพวกนี้ยังสวยๆอยู่ แปรผันทั้ง ID และ I เสียนะครับ Duo VVTi นะครับผมก็ข้อดีเลยประหยัดมากขึ้นอัตราการเร่งดีขึ้นนะครับผมก็เป็นรถที่น่าใช้และราคาถูกครับ เพราะว่าถ้าคุณดู Civic Civic ก็จะอยู่ประมาณ 700,000 ครับ แต่ถ้าเกิดคุณดู Altis อยู่ราคา 400,000 ครับ รวมโปรแล้วเกือบอยู่ 300,000 ปลายๆด้วยนะ เพราะว่าถ้าตัวก่อน change นะครับ อยู่ประมาณ 300,000 ปลายๆอันนี้ก็อยู่ 400,000 ต้นๆนะ ห่างกันประมาณ 20,000 30,000 ประมาณนี้นะครับ ก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับเจ้า Toyota Corolla Altis ผ่อน 7,000 บาท 1.6G ปี 17 ตัว change แล้วนะครับ ใครอยู่ต่างจังหวัดโอนมา100เดียวเสียวได้นะครับผมเดี๋ยวส่งเจ้าที่ไฟแนนซ์วิ่งไปเซ็นไปเช็คเครดิตกันให้ได้เลยนะครับ แล้วก็ ของแถมนะกัน ของแถมเนี่ยในเดือนนี้นะครับ มีโปรจอง 4,000 ลด 40,000 บาทให้นะครับ เกือบลืมพูด วันนี้เราถ่ายกันอยู่นะ วันที่ 1 ธันวาคมปี 64 นะครับ ในเดือนนี้นะครับจะมีการลุ้นจับรางวัลกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์สำหรับคนที่ติดตามดูถึงท้ายคลิปแล้วกันเนาะมีทั้ง iPhone 13 มีทั้งทองคำอีกทั้งหมด 4 รางวัลนะครับผมจำนวนหนักกี่บาทนี่ เดี๋ยวติดตามได้เลย เดี๋ยวเรามีแจ้งรายละเอียดให้ได้แน่นอน แต่ลุ้นรับนะครับลุ้นรับสุ่มจับฉลากวันที่ 29 ธันวาสำหรับลูกค้าที่รับรถภายในเดือนนี้นะครับผมอันนี้คือ offer ที่เพิ่มเติมให้นะ แล้วก็ offer standard ครับ ไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง ขัดสี ไส้กรอง ตรวจเช็คความพร้อม 29 รายการ บริการฉุกเฉินทั่วประเทศ ไม่ว่าจะเป็นแบตหมดยางแตกลืมกุญแจในรถรถเสีย เราซื้อความคุ้มครองให้ 1 ปีเต็มๆกันเลยนะครับผมถ้าใครสนใจก็อย่ารอช้าครับ เบอร์โทรด้านล่าง 0971818000 กด subscribe แล้วโทรมาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ปักหุ่นหมีขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ